รู้ไหมว่าตูมอะเงียบแบบเงียบมากเพราะตูมรู้สึกว่ามันจะต้องมีสักเมนแน่ๆเลยที่บอกว่านั่นใช่ดีเจตัวสูงๆหรือเปล่าอะ แล้วมันมีจริงๆคนเชื่อเพราะคนบอกว่าแน่นอนมาตูมแน่นอนนั่นไงมึงขาวๆสูงๆนั่นน่ะสูงๆที่อยู่ตรงหน้าห้องน้ำห้องน้ำไหนวะคนเรามันสามารถเห็นรูปคนโดนจับถอดเสื้อแก้ผ้า100 คนน่ะแล้วเห็นเป็นตูมได้ยังไง แต่ตูมยืนยันเลยว่าถ้าเกิดมีตูมไปร่วมงานปาร์ตี้ underwear ที่ผ่านมาแล้วโดนจับนะครับก็เอาหลักฐานมาแผ่สิครับแล้วมาพูดกันเลยตูมยืนยันนะครับตูมไม่ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้กกน.มาอ่านแล้วตูมรู้สึกตลกแต่มันมีคนที่จริงจังแล้วอย่างเช่น ที่ผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งลูกค้า <laughs> เขาก็จะสงสัยว่าเอ้าสุดท้ายแล้วเราไปร่วมงานด้วยจริงไหมมีรายชื่อเราจริงๆไหมตูมไม่ใช่ปลาหมึกแถวบนนะ ตูมเป็นเครื่องบดปลาหมึกครับ
อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มีกระแสเกี่ยวกับปาร์ตี้
อ๋อ
อะไร มุมมองเรา มุมมองของเราในฐานะเราก็แบบ เป็นสายปาร์ตี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สายปาร์ตี้
ถามเรื่องอื่นดีกว่า
ได้เลยอ่ะลองมุมมอง
อันนี้
วันนั้นหลุดโผล่เข้ามาได้ยังไง
คือ ขอบคุณมากที่ถามครับ
แต่ยืนยันว่า
รู้ไหมว่าตูมอะเงียบแบบเงียบมากเพราะตูมรู้สึกว่ามันจะต้องมีสักเมนแน่ๆเลยที่บอกว่านั่นใช่ดีเจตัวสูงๆหรือเปล่าอะ แล้วมันมีจริงๆขอบคุณเพจข่าวสดมากนะคะ <laughs> คือข่าวสดลงใน TikTok แล้วก็มีคนไปเมนว่านั่นไงอีเสื้อขาวคือดีเจตัวสูงๆแน่ๆแล้วเมนแบบดีเจมาตอยดีเจระบาบูมดีเจคือโอเคครับเข้าใจได้ครับว่าเราเป็นคนสาธารณะและเราก็เคยมีข่าวทำนองนี้มา แต่ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้คนเราอะเวลามันจะเสพอะไรหรือแชร์อะไรอะมันต้องมีหลักฐานก่อนไหมนะตูมมาสงสัยตัวเองเหมือนกันว่าคนเรามันสามารถเห็นรูปคนโดนจับถอดเสื้อแก้ผ้า100 คนอะแล้วเห็นเป็นตูมได้ยังไงเพราะตูมทุกไม่ต้องโกหกกันพี่ไม่ซูมเหรอครับงานดีขนาดนั้นแล้วมันซูมกันหมดทุกคน เราซูมกันหมดทุกคนถูกต้องไหมครับมันซูมหมดแต่ว่า แต่ตูมยืนยันเลยว่าถ้าเกิดมีตูมไปร่วมงานปาร์ตี้ underwear ที่ผ่านมาแล้วโดนจับนะครับก็เอาหลักฐานมาแผ่สิครับแล้วมาพูดกันเลยไม่ได้ท้าด้วยนะเพราะมันไม่มีอยู่แล้วเพราะเราอยู่งานพี่วุ้นเส้น
ยืนยันว่าเรา
<laughs> ใช่ยังอยู่งานพี่วุ้นเส้นอยู่
เพราะเราไม่สามารถไปต่อได้ด้วย
เพราะตอนนั้นเราก็เมาอยู่
เราไปแล้ว
งานพี่วุ้นเส้นเราก็หนักอยู่
ไม่งานพี่วุ้นเส้นตูมก็ไม่ได้เมาอะไรขนาดนั้นคือจริงๆตูมช่วงนี้ตูมดื่มเหล้าน้อยลงมากๆด้วยอีกอย่างหนึ่งอ่ะตูมมองว่า งาน ส่วนตัวแล้วตูมมองว่าอะไรแบบนี้การที่คุณไม่มั่นใจคุณแค่คิดอ่ะการที่คุณไปเมนพาดพิงในโซเชียลมันไม่ใช่แค่ตูมนะมันมีหลายๆคนที่เขาโดนพ่วงไปด้วยแบบเฮ้ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยหรือว่าอยู่อย่างน้องเฉียงเฉียงอย่างเงี้ยหนึ่งใน warrior ของตูมก็โดนไปด้วยซึ่งเฉียงเฉียงอยู่ต่างประเทศเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับตูมเลยมองว่าจริงๆแล้วอ่ะสนุกปากได้พอหอมปากหอมคอแต่ถ้าเกิดเราออกมาชี้แจงแล้วว่ามันไม่ใช่เราอ่ะก็ควรออกมาทำข่าวอันนี้ให้เราหน่อยเพราะภาพมันก็ติดนะคนก็จะมองว่าโอ้โหมาตูมอีกแล้วมันทรงมึงเลยใช่แน่ๆซึ่งตูมยืนยันนะครับตูมไม่ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้กกน.ที่ผ่านมาครับผมไม่ใช่ครับ
แสดงว่าพอข่าวมันออกเราก็ได้มีการคุยกับ เฉียงๆด้วยที่แบบเขาเฉียงๆ
คือตูมเห็นน้องเฉียงเฉียงโพสต์แต่ตูมยังไม่ได้คุยกับน้องเป็นการส่วนตัวเพราะว่าแค่น้องต้องทำให้รายการให้ตูมมันก็เหนื่อยพอแล้วว่าเราต้องมาให้น้องแบบมานั่งเครียดกับเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่า ถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไหมตูมอ่ะอ่านแล้วตูมรู้สึกตลกแต่มันมีคนที่จริงจังแล้วอย่างเช่น
ได้เชื่อไปแล้ว
ที่ผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งลูกค้า <laughs> เขาก็จะสงสัยว่าเอ้าสุดท้ายแล้วเราไปร่วมงานด้วยจริงไหมมีรายชื่อเราจริงๆไหมเพราะว่าพอสื่อเขาจั่วว่ามีคนดังร่วมงานมีคนนั้นคนนี้ร่วมงานคำว่าคนดังอ่ะเราไม่ได้ดังคนเดียวในประเทศนี้นะครับมันมีอีกเยอะและอีกอย่างหนึ่งตูมก็อย่างที่บอกอ่ะ ตูมไม่ใช่ปลาหมึกแถวบนนะตูมเป็นเครื่องบดปลาหมึกครับ <laughs> ไม่ใช่ตูมนะครับตูมเป็นเครื่องบดนะครับตูมไม่ได้อยู่แถวบนและไม่ได้อยู่แถวล่างด้วยฮะอาจจะเป็นได้แค่คนบดปลาหมึกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไม่มีตูมอย่างแน่นอนใน list ครับ
แสดงว่าข่าวนี้มันมีผลกระทบต่อ
มีครับมีแล้วตูมเชื่อว่ามีผลกระทบกับทุกๆคนที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการมั่วสุมมันเป็นเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
เออเออมันเป็นใหญ่
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายด้วยแล้วเราก็เป็นคนที่โหเคยมีข่าวเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องปาร์ตี้เรื่องอย่างงี้ด้วยตูมก็เลยอยากจะฝากแล้วกันครับว่าก่อนเช็คก่อนแชร์อย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเป็นใครถ้าคุณไม่มั่นใจเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วว่าคนไทยอ่ะเขาเชื่อคอมเมนต์มากกว่าเชื่อตัวบุคคลที่ออกมาชี้แจงอีกเพราะฉะนั้นแล้วว่าคำพูดของเรามันเป็น digital footprint นะเนาะอยากพูดอะไรอ่ะให้ลืมว่าตูมก็สามารถปกป้องสิทธิ์ของตูมในทางกฎหมายได้เช่นเดียวกันตูมไม่อยากให้ไปถึงการฟ้องร้องแต่ว่าตูมออกมาพูดตรงนี้อีกทีเดียวอยากให้จบนะครับตูมไม่เคยอยู่ในงานปาร์ตี้กกน.ครั้งนี้อย่างแน่นอนไม่มีและครั้งไหนก็ไม่เคยด้วยครับ
แต่จริงๆแล้วกระบวนการปาร์ตี้อะไรพวกนี้อยู่ในสังคมเรามันยังมีอยู่ใช่ไหม
โอ้โห
เป็นนักวิชาการกันมาทันทีเลย
มันก็ต้องมีถ้ามันไม่มีก็คงไม่โดนจับ
อ่า
มันก็คงต้องมีครับแต่ว่าเราไม่เคยจัดและเราไม่รู้ครับผมและไม่ได้ร้อนตัวด้วยตอนนี้คือเหงื่อเยอะเพราะว่าร้อนแต่
มันเป็นเรื่องเข้าใจของบุคคล
ออกตัวก่อนเลย ออกตัวก่อนเลยแต่ว่าตุมย้ำนะครับตุมไม่ได้ท้าพี่ๆสื่อนะตุมรักพี่ๆทุกคนนะมีหลักฐานว่ามีตุมเกี่ยวข้องในงานปาร์ตี้ที่ผ่านมาเอาออกมาเลยครับเอาออกมาเลย
แสดงว่ามันมีคนเชื่อในคอมเมนต์
โอ้โห เยอะมากคนกดไลค์เป็นพันใช่ครับคนเชื่อเพราะคนบอกว่าแน่นอนมาตูมแน่นอนนั่นไงมือขาวๆสูงๆนั่นน่ะสูงๆที่อยู่ตรงหน้าห้องน้ำห้องน้ำไหนวะ
แสดงว่าเราก็ไปดูว่ามันเอ้ย
แล้วอ่านคอมเมนต์
มัน
พี
อยู่
คล้ายเราไหม่มันคล้ายเรา
ใครๆก็ดูตูมเองอ่ะพอเห็นเราก็อุ้ย ตายแล้วมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ
เป็นผู้เสพข่าว
มันเราเป็นผู้เสพข่าวแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาคือปลาหมึกแถวบนเขางานดีกันเราก็ซูมเราก็ดูเราก็อยากจะเช็คหน้าเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันไม่ใช่เช็คเพื่อดูว่ามีกูหรือเปล่าไง <laughs> เราอยากรู้ว่ามันมีใครบ้างเท่านั้นเองครับ
ก็เหมือนคนทั่วไปเสพข่าว
เหมือนพี่ๆเลยครับมะตูมก็เป็นประชาชนเหมือนกับพี่ๆที่ถามตูมอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ
เป็นคนไปซื้อปลาหมึกที่หมุนอยู่ไง เธอเป็นคนหมุนไง
อ๋อโหอันนี้คือการเปรียบ
ไปซื้อปลาหมึกแถวบนลูกค้า
ฟังอันนี้ก่อนเป็นการเปรียบเปยครับคำว่าบทปลาหมึกตูมไม่ใช่เป็นเอเย่นเพื่อส่งคนขึ้นไป
ไม่ใช่
กลัวสารผิดเหรอกลัวสารผิด
อ๋อ
กลัวสารผิด
อยากอธิบายให้จบใน สัมภาษณ์เดียวกันเลย
ก็คือ โอ้ พี่เอางี้นะ ตูมไม่ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้กางเกงในครับไม่ได้ไปร่วมงานแล้วก็ไม่มีความคิดที่จะไปด้วยครับผมเกรงใจคนทางบ้านครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ยิ่งแย่ยิ่งแย่ไปเรื่อย
พี่ตุ้มมาขอ
วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีเนาะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีๆเลยที่แบรนด์โจจิเราแล้วก็แบรนด์เลมอนมีนะคะกับร่วมกับน้องๆพรีเซนเตอร์ทุกคนเลยที่มาทำกิจกรรมร่วมกับ EVEANDBOY นะคะก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นโรงงานเราเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าเองนะคะแล้วก็จัดจำหน่ายเองแล้วก็มี เหล่าพรีเซนเตอร์เนี่ยมาช่วยการันตีนะคะคุณภาพของสินค้านะคะในวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะที่เราได้มาร่วมงานกับ EVEANDBOY เนาะแล้วก็จริงๆเราจัดกิจกรรมร่วมกันตลอดปีอยู่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดี มากๆเลยมีลูกค้ามา ร่วมจอยกิจกรรมกับเราเยอะมากวันนี้นะคะก็ทางเราก็ในนามบริษัทโทฟูนะคะโทฟูสกินแคร์แล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าของแบรนด์โจจิแล้วก็เลมอนมีด้วยก็ให้สัญญากับลูกค้าทุกท่านนะคะว่าเราจะตั้งใจนะคะผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ จะจำหน่ายให้กับลูกค้าแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพรีเซนเตอร์ทุกคนเลยวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากเหมือนกันค่ะขอบคุณมากเหมือนกันค่ะ
ที่ แบบให้ความเชื่อมั่นเนาะแล้วก็ได้ลองผลิตภัณฑ์ของเราทุกคนแล้วก็พรีเซนเตอร์ที่เราคัดมาทุกคนก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะที่แบบทดลองสินค้าของเราจริงๆแล้วก็ช่วยกันโปรโมทจนแบบว่าลูกค้าให้ความเชื่อมั่นได้รับการตอบรับที่ดีมากๆวันนี้กับทาง EVEANDBOY ก็ขอบคุณ EVEANDBOY แล้วก็ลูกค้า
สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะคะ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ก็คิดหวังอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ปีเก่าได้เลย ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะคะ เราเริ่มต้นใหม่ปีใหม่นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ